แต่ช่วงนี้เมียมึงขี้หงุดหงิดเนาะ วันก่อนที่พวกกูไปเยี่ยมก็เหวี่ยงใส่
ไม่ได้เหวี่ยงพวกมึง
แล้วเขาเหวี่ยงใครอะ เหวี่ยงแม่มึงเหรอ หรือคนที่ออฟฟิศ
เหวี่ยงดาว
วันนั้นไอ้ดาวไม่ได้ไปนะเว้ย จะว่าไป มึงกับไอ้ดาวก็ไม่ได้เจอกันนานแล้วนะ
เออ ก็เพราะงี้แหละ กูถึงไม่อยากไปเจอไอ้ดาว
มึงจะบอกว่า เขาหึงมึงกับไอ้ดาว มึงกับไอ้ดาวเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่มหนึ่ง เอาอะไรมาหึงวะ ไอ้เชี่ย หรือว่า มึงกับไอ้ดาว
กูกับดาวคุยกันแล้ว แล้วกูก็ตัดใจจากดาวแล้ว
ไอ้เชี่ย ทำไมกูไม่รู้เลยวะ
Nine Years of You แต่ละปีที่มีเธอดูย้อนหลังเต็มๆทางแอป oneD ดูสดทางช่องวัน สามสิบเอ็ด และแอป oneD.
สมัคร oneD Premium ดูจอใหญ่บนสมาร์ททีวีได้แล้ววันนี้ ดาวน์โหลดแอป oneD บนสมาร์ททีวีได้เลย